ให้รักเป็นเพียงบทเพลงรอเธอเห็นเธอดีกว่า ยังมีอีกหลายทริปอีกหมื่นวันและยังเธอ นะเธอ
กรี๊ดอีกจ้ากรี๊ดอีกจ้า และนี่คือเจษและไบเบิ้ล
สวัสดีครับ
คร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีครับไบเบิ้ลสวัสดีเจษครับหล่อไหม
ครับ สวัสดีครับพี่หยอง
สุดๆแม่เอ้ย สุดๆ
เป็นพรีเซนเตอร์มากี่ปีละเนี่ย คุณนะ
เจษกี่ปี ปีนี้ปีที่
ปีที่สี่ใช่ไหมฮะ
เนาะสามสี่ได้เนาะ
สี่ สามสี่ประมาณนี้ครับ
เนาะเนาะแต่อันนี้คือ
ปีที่สอง
ปีที่สองนะครับก็ถือว่า
ปีที่สองนี่ไงทุกเวลามีคานิว่า
เป็นครอบครัวคานิบ้ามาหลายต่อหลายปีแล้วจริงๆนะครับ
เมื่อกี้เขาแค่ออกมาร้องเพลง
ใช่แต่ต้นแต่ต้นหอมบอกว่าอะไรรู้ป่ะมันมีช็อตหนึ่งที่เจดอ่ะเขาหันมาหาต้นหอมด้วยมารยาทแหละต้นหอมบอกว่าเขาร้องให้ฉัน
ครับ
งงจังเลยอ่ะ
ก็เขาร้องแล้วเขายิ้มอ่ะ
แก เขาร้องเพลงดาวหางถ้าเกิดดาวตกอ่ะถึงให้แกค่ะ
เอาอย่างนี้ให้เขาทักทาย
อันนี้หนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งอาเจดเริ่มกันจ้ะ
ครับผม ผมขอเป็นภาษาไทยแล้วกันว่าน้องผม
ยินดีครับ
ถนัดถนัดภาษาอังกฤษ
ย้ายเลย
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณที่มากันนะครับผมก็ เจเจพิพัฒน์ครับ
Hey guys ไบเบิ้ลครับผม
เลิศ เดิม
มันชื่นมันชื่นใจจังเลยนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ชื่นใจ
Thank you.
กรี๊ดแบบนี้เขาเรียกว่ากรี๊ดจนศิลปินอิ่มจ้ะ
ใช่ ศิลปินยิ้มเลยแบบเนี้ยรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้มีคนมาดูเราเยอะขนาดนี้แล้วก็ปีนี้จัดงานใหญ่กว่าเดิมอีก
ใช่ ครับ อืม
ดีใจมาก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 ที่สุดเลยครับก็เอ่อจริงๆเราก็
ครับ
เราเจอกันปีที่แล้วไปแล้วทีหนึ่งครับผมก็ปีนี้ก็มา
จ้ะ
เยอะแน่นไม่ต่างจากปีที่แล้วเลยครับผมก็ดีใจมากๆก็ขอบคุณที่มาหาพวกเรากันแล้วก็มาหาทุกคนที่มาในวันนี้เลยครับผม
ใช่ ครับ ไบเบิ้ลครับรู้สึกไงบ้างครับวันนี้ได้มาเจอทุกคนแบบงานยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับ
รู้สึกสดชื่นมากเลยครับผม เพราะว่าทุกคนที่มาให้กำลังใจผมเยอะมากแล้ว ทุกคนน่ารักมากเลยครับผมแล้วก็ โอ้เสียงกรี๊ดช่าง ช่างไพเราะจริงๆ
น่ารักอ่ะ ไบเบิ้ลบอกว่า นี่มันช่างเป็นเสียงก กรี๊ดที่ไพเราะจริง
คือช่วงนี้เราออกกองนะครับแล้วก็ไม่ผมไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับเท่าไหร่
ครับ
แล้วแบบ ซึ่งออกกองมันมันก็ต้องเหนื่อยบ้างนะแต่พอมาเจอแบบนี้ผมแบบมีแรง
เนอะ
ทำงานขึ้นเลย
อ๋อ
ถามทั้งสองคนครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับน้องแมวที่บ้านมีแมวงอกหรือเปล่าจ้าเจดแมวงอกไหมที่บ้านตอนนี้
โอ้งอกยิ่งกว่าถั่วงอกอีกครับ
<laughs> งอกยิ่งกว่าถั่วงอกอีก
ใช่ตอนแรกสิบสี่ตัว
กี่ตัวคะ
โอ้ย
ครับ ตอนแรกนะฮะตอนประมาณน่าจะสักสิบสิบเจ็ดได้ครับ
ครับ ทำไมเยอะงั้นน่ะ
เจ็ด
ก็เหมือนเขาเรียกเพื่อนมา
รู้ไงว่าบ้านนี้
แล้วบ้านนี้มีอาหาร
ยินดีต้อนรับ
เขารู้ว่าบ้านนี้
ใช่
เออ
เขามีคานิว่า
เออ
อ่า นับวันไอ้น้องนี่มันชักอยู่เป็นขึ้นทุกวันทุกวัน
อยู่เป็นจ้ะ
เออ
เจดเราต้องระวังตัวไปนะ
เออใช่ไม่เป็นไรคู่กันอยู่แล้ว
อ่ะคู่กันอยู่แล้ว
ไบเบิ้ลล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไบเบิ้ลน้องแมวเป็นยังไงบ้าง
เพิ่งอ่าจริงๆก็ไม่ได้เพิ่งแหละมีมีน้องใหม่มา
จ้ะ
ค่ะ
สักพักแล้วผม
ชื่อ
อาคิระ
นี่
อาคิรา
ครับผมเป็นเมนคูนตัวผู้
หุยเมนคูน
ใช่เพราะเวลาเป็นตัวผู้มันก็จะตัวใหญ่มาก
มา
หน้ามันก็จะดุหน่อยแต่ว่ามันกลับกับนิสัยมันมากเลยเป็นแมวที่น่ารักมากแล้วแบบมันเป็นแมวที่ขี้มึนอะ
ครับ ครับ
แบบว่าเราทำอะไรกับมันก็ได้เราจะจับพุงมันจับเท้ามันมันยอมหมด แล้วเป็นแมวที่แบบว่าหางตั้งตลอดครับ
อ่า
เวลาเรารู้แบบอ่า body language ของแมว
ครับ
ถ้าหางมันตั้งหมายความว่าอารมณ์ดี
อารมณ์ดี
ก็อาคิระเป็นแมวที่อารมณ์ดีครับผม
อ๋อ
เป็น feel ว่าหน้าคิตตี้
ถ้า
body มาเวลไงเลย
อ่าใช่เลยครับใช่เลย
เข้าใจไหมเออแบบ
แล้วแบบ <laughs>
เหมือนเสือแต่นิสัยคือแมวเหมียวนะ
แม่แล้วถ้าอารมณ์ไม่ดีหางมันจะเป็นยังไง
ไม่เคยอารมณ์ไม่ดีเลยไม่เคยเจอ
อ๋อเหรอ
ผมแกล้งมันบ่อยมากเลย
มันจะหางตั้ง หางตั้งตลอดเวลา
ใช่มันหน้ามันมันหน้าแบบหมั่นไส้มาก
อืม
เออทีนี้พอเราเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์คานิว่าแล้วอะเราได้มีออกไปทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงบ้างไหมคะ
เออนะครับ เออ
มีครับเมื่อปีที่ผ่านมาเราไปกันสองที่
ใช่ครับผม
ใช่เราไปด้วยกันนี่แหละแต่ว่าจริงๆผมขอพูดถึงที่แรกที่เราไปในวันนั้นก็คือเออเป็นบ้านเด็กพิการ
ครับ อืม
ครับผมแล้วก็มีแบบจริงๆเราเราก็อยากจะเอาคานิว่าไปแจกนะแต่ว่าเขาเขาเขาเป็นเด็ก
จ้ะ อืม
เขาเป็นคน
ครับ
เราก็เลย <laughs> เอาอาหารแบบขนมอะไรไปให้น้องๆแล้วก็มีกิจกรรมมีร้องเพลงให้น้องๆฟังอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ให้ด้วย อืม
อืม
ไบเบิ้ลล่ะครับได้มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมลูก
ครับผมที่ที่สองที่เราไปก็คือเป็นอ่า shelter ซึ่งผมลืมชื่อภาษาไทยไปแล้ว
แถวไหนครับ
เป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นสัตว์สัตว์พิการ
อ่า
สัตว์พิการอ่าครับผม
ใช่มูลนิธิดูแลสัตว์
มูลนิธิ
อ่าโอเค
พิการ
อ่าใช่ครับผม
ที่ว่าเขามีแบบเป็นเหมือนอาณาจักรใหญ่ๆเลยใช่
ใหญ่มาก
ใช่ครับผมแล้วเราสามารถเข้าไปบอกว่าไปอ่ารับเลี้ยงน้องได้ครับผมก็ได้ไปเจอได้ไปไปเล่นกับน้องๆที่นู่นที่เขาแบบว่าอ่าพิการแต่ว่าเขาก็ยังน่ารักเหมือนแมวทุกๆตัวเลยครับผมใช่
ไหมอ่านึกออกนึกออก ใช่ ครับ ครับ ใช่
อืม
นะครับเรียกว่า
ถ้าใครอยากที่จะรับเลี้ยงก็ฝากด้วยครับผม
ไปได้นะครับจริงๆอ๋อง
เนาะ
ได้
ก็เคยไปนะก็ถือว่าไปไปให้อาหารน้องก็ได้หรือใครที่
ค่ะ
ครับผม
อยากจะหาน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงแต่ว่าไม่ได้อยากซื้ออยากจะ
แต่จริง
adopt มากกว่าเนี่ยก็คือไปได้
ใช่ครับ จริงๆไปเล่นกับเขาก็ได้ผมเพราะว่าเขาเขา
ใช่
interact กับคนดีมากเลยครับ
ครับ
อืมแล้วก็เอ่อตอนนี้เนี่ยนะคะสองคนเนี้ยอยากให้พูดถึงเรื่องของ การให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลเรื่องสุขภาพของสัตว์เลี้ยงหน่อย
อืม ด้านโภชน การต่างๆแบบนี้นะครับ
ถ้าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์เลี้ยงจริงแล้วเราควรคำนึงเรื่องสุขภาพของน้องหมาน้องแมวมากแค่ไหน
ครับ แนะนำคนที่ฟังอยู่หน่อยจ้ะ
ก็จริงๆ คือผมว่าหลาย ๆ คนแทบทุกคนเลยแหละอยากอยากเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าเราแค่อยากเลี้ยง แต่ว่าผมอยากให้เลี้ยงแล้วเราต้องดูแลเขาให้ดีมาก ๆ ด้วยครับ
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกคือเรื่องโภชนาการคานิว่าใส่ใจมาก ๆเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าโภชนาการของสัตว์อ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเขากินหรือไม่กิน มันคือกินแล้วส่งผลอะไรกับเขาบ้างเรื่อง
ใช่
เรื่องกลิ่นเรื่องขนเรื่องต่างๆ นานาหลาย ๆ อย่าง
ปัสสาวะระบบขับถ่ายด้วยเนาะ
ใช่สุขภาพเขาอะไรเงี้ยครับ
ครับ
เราก็ต้องเลือกเอ่อโภชนาการที่ดีให้กับเขาแบบดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับ
จ้ะ ครับไบเบิ้ลละครับ
ถ้าผมเรื่องเรื่องการกินนะของสัตว์เลี้ยงอะมันเป็น
ครับ
มันเกิดเป็นอย่างเดียวที่เราสามารถควบคุมได้
ใช่
เพราะว่าสัตว์เลี้ยงอะมันจะรู้เวลานอนของมันมันจะออกกำลังกายเองแต่ว่าเราก็ช่วยได้แหละ
ครับ อืม
แต่ว่าเรื่องการกินอะมันเป็นสิ่งเดียวที่เราแบบว่าช่วยเขาได้
เราเลือกสรรสิ่งดีๆได้
ใช่ ผมเพราะฉะนั้น มีเสียงเรียก
เบิ้ลเบิ้ลขี้ตกใจอย่ากินกินบ่อย กินเป็นจังหวะ
ฉันชอบนะ แฟนๆ ก็บ้าจี้ทางเราก็ support สุดๆ เออ
ครับผม เพราะฉะนั้นอ่ามันสำคัญมากว่าเราจะเลือกอะไรให้เขา เพราะว่าเขาเลือกเองไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนึงถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะผม
อืม นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็ต้องเลือกอาหารที่มีประโยชน์ที่คัดสรรและวิจัยมาแล้วอย่างคานิว่านั่นเองนะครับซึ่งคานิว่าเองก็ได้ออก
นะ
product ใหม่มาด้วย
ใช่
Holistic Grain Free เล่าให้ฟังหน่อยหนึ่งจ้าเจจ้า
ใช่ ก็เป็นเป็น product ที่เราใส่ใจเรื่องของเอ่อสุขภาพของแมวนั่นแหละแล้วก็จริงๆ
ครับ
มันเป็นเอ่อ no จี เอ็ม โอ ด้วย ก็คือเราไม่ปรุงแต่งอะไรเลย
ใช่
เราไม่แบบ
ไม่ตัดต่อพันธุกรรมอะไรเด็ดขาดครับ
ใช่แบบให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติ
รับของรางวัลนะคะเวทีนะคะ
รับของรางวัลเลยจ้ะคุณนกคุณฟิวจ๋าโอเคครับเธอต้นหอม เธอผิด
อะไรอ่ะ
เธอเลือกแต่คำง่ายมา
แมวน้ำนี่ก็ว่ายากแล้วนะแมวน้ำอ่ะ
เออเข้าใจไหมพอแมวน้ำไบเบิ้ลทำเนี้ยถูกเลย
เก่งนะ
ขอ ขอดูอีกทีนี้ถ้าแมวน้ำหนึ่งสองสาม
ไหนตอนกระรอกทำไงตอนกระรอกทำไงอ่าตอนกระรอกทำอย่างนี้เลย
ยังไงนะ อันนี้คือ
หางมันม้วนไง
อ๋อหางม้วนๆไง เป็น feel กระรอกไง
ม้วน
อ๋อ
ไม่จริงไบเบิ้ลไบเบิ้ลทำอย่างนี้กระรอกดูพี่
ยังไงก็